ขอเจริญพร มายังญาติโยม ผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะเปิดวิทยุมารอแล้วนะ ในช่วงนี้อาตมากำลัง บรรยายเรื่องของศีลให้ญาติโยมได้รับฟังกันอยู่นะ โดยเมื่อวันก่อนเนี่ยก็ได้ นำเอา พระดำรัสของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงแสดงกับ ชาวบ้านปาตาลิคามนะอยู่ในทีฆนิกายมหาวรรค โทษของการละเมิดศีลห้าข้อนะโยมก็ฟังไปแล้วนะ ทีนี้วันนี้โยมฟัง อานิสงส์ของการรักษาศีลก็มีห้าข้อเหมือนกัน นะ ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ ติดตามรับฟังได้เลย อานิสงส์ห้าประการของศีลสัมปทาคือถึงพร้อมด้วยศีลนะ ดูก่อนคหบดีทั้งหลาย อานิสงส์ของ ความถึงพร้อมด้วยศีล ของผู้มีศีล มีห้าประการ ห้าประการเป็นไฉน ดูก่อนคหบดีทั้งหลาย บุคคลผู้มีศีล ผู้ถึงพร้อมด้วยศีล ในโลกนี้ได้ประสบ โภคะกองใหญ่เพราะ มีความไม่ประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นอานิสงส์ ข้อที่หนึ่งของความถึงพร้อมด้วยศีลของบุคคลผู้มีศีล เนี่ยบุคคลที่ มีศีลคือ อ่าไม่ล่วงละเมิดความชั่วนะไม่ประพฤติผิดกฎหมายบ้านเมืองเนี่ย ก็ประสบโภคทรัพย์ โภคทรัพย์ในนี้ก็มองไปสองแง่เหมือนกับ ในเรื่องของ ความทุศีลนะนะ ทั้งโภคทรัพย์ภายนอกแล้วก็โภคทรัพย์ภายใน โภคทรัพย์ภายนอกก็คือทรัพย์สมบัตินั่นแหละโยม บุคคลที่มีศีลนั้นจะหาทรัพย์สมบัติ ได้โดยง่ายนะ หาได้โดยง่ายแล้วก็ไม่เสื่อมเสีย ไม่เสียหายไปเพราะว่า ไม่มีวิบากกรรม ไม่มีวิบากกรรมที่จะต้อง ชดใช้นะ ทรัพย์สมบัติก็ไม่ต้องเสียหายไปเช่นไม่ต้องเสียเงิน ที่จะต้องติดคุกติดตาราง เขาก็เรียกว่าไม่ต้องถูกถูกถอดยศปลดตำแหน่งไม่ต้องเสียเงิน ค่าปรับไม่ต้องเสียเงินไปรักษา ความเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเนี้ย หรือว่าไม่ต้องขับรถ ไปชนเขาไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุทรัพย์สมบัติก็ไม่ต้องเสียหายไป อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ ของการรักษาศีลห้านะเกี่ยวกับเรื่องของ วัตถุโภคสมบัติ ส่วนอานิสงส์ภายในคือว่าได้รับ อริยทรัพย์คือความไม่ประมาทเพราะว่าศีลนั้น เป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ภายในที่จะ นำให้เราเกิดในภพภูมิที่ดีมีอาการครบสามสิบสอง รูปร่างหน้าตาผิวพรรณดีสมส่วน เนี่ย อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ ที่พระองค์ทรง แสดงให้เราได้เห็นได้รู้นะว่า ประสบ โภคะกองใหญ่โยมเนี่ย จะมีโภคะอะไรที่จะใหญ่เท่ากับ ความไม่ประมาท ความไม่ประมาทนี้ เป็นหนทางแห่งความไม่ตายเป็นหนทางสู่พระนิพพานเลยนะ ศีลเป็นโภคทรัพย์อย่างหนึ่งนะอันนี้เขาก็ได้แล้วนะโยม ทีนี้ข้อที่สองโยมดูก่อนคณบดีทั้งหลาย และยังมีข้ออื่นอีกกิตติศัพท์ อันดีงามของบุคคลผู้มีศีล ผู้ถึงพร้อมด้วยศีล กระชอนไปนี้ เป็นอานิสงส์ ข้อที่สอง ของความถึงพร้อมด้วยศีลของบุคคลผู้มีศีล ชื่อเสียงที่ดีก็ฟุ้งไป ใครๆได้ยินเขาก็ล่ำลือว่า คนโน้นคนโน้นคนนั้นโอ้มีศีลดีนะเป็นคนมีศีลนะ อ่าเราก็ได้หน้าได้ตาได้ชื่อได้เสียงไปใช่ไหม ต่างจากบุคคลผู้ไม่มีศีลนะซึ่งโยมก็ฟังไปแล้ว ดูก่อนคหบดีทั้งหลาย และยังมีข้ออื่นอีก บุคคลผู้มีศีล ผู้ถึงพร้อมด้วยศีล เข้าสู่บริษัทใดๆคือขัตติยบริษัทก็ดี พราหมณบริษัทก็ดีคหบดีบริษัทก็ดี สมณบริษัทก็ดีเป็นผู้องอาจไม่ขวยเขินเข้าไป นี่เป็นอานิสงส์ข้อที่สามของความถึงพร้อมด้วยศีลของบุคคลผู้มีศีล คนมีศีลนี่คือคนที่ไม่มีความผิดนะเหมือนวัวไม่มีแผลนะโยม ก็ไม่ต้องกลัวว่าอีแร้งอีกาเหยี่ยวแมลงมันจะมาตอมมาจิกแผลของตัวเองก็สบายใจ หากินไป หากินหญ้าไปด้วยความเพลิดเพลินใจไม่ต้องระหวาดระวังไม่ต้อง ระแวงสงสัยอะไรว่าใครจะมา สะกิดแผลตัวเองนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันโยมคนที่มีศีลบริสุทธิ์ไม่มีความผิด ไม่ได้แอบไปทำความผิดไม่ได้ไปฆ่าใครไม่ได้ไปลักโกงของใครไม่ได้ไปผิดลูกเมียเขาไว้ ไม่ได้ไปโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงเขา ไม่ได้ไปดื่มสุราเมรัยอันให้เกิดความประมาทนี่ก็ องอาจโยมจะเข้าไปอยู่ในที่ไหนๆก็องอาจอาจหาญกล้าหาญ กล้าทำกล้าแสดงออกในสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองในสิ่งที่ไม่ผิดศีล ในสิ่งที่ดีงามนะเป็นคนที่เรียกว่าไม่ต้อง หลบหน้าใครๆนะมองหน้าคนอื่นสบตาคนอื่นด้วยความ เชื่อมั่นโยมนะเพราะเราไม่มีความผิดเนี่ย คนที่มีความผิดไปสบตาคนอื่นเดินมาเจอตำรวจก็สะดุ้งแล้วขนลุกแล้วใช่ไหมโยม แต่เราไม่มีความผิดโอ้ยสบายมากโยม นะ ต่อมาดูก่อนคหบดีทั้งหลายยังมีข้ออื่นอีก บุคคลผู้มีศีลถึงพร้อมด้วยศีลเป็นผู้ไม่หลงทำกาละคือไม่หลงตายนะโยม นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่สี่ของความถึงพร้อมด้วยศีล ของบุคคลผู้มีศีล ตั้งสติดีโยม เวลาใกล้ตายนี่ก็รู้ตัว นะ กำหนดพุทโธกำหนดสัมมาอรหัง นึกถึงบุญกุศลที่ตัวเองเคยทำได้เรียกว่ามีสติไม่หลงว่างั้นเถอะโยม อย่างในตัวอย่างท่านก็มีเยอะมากถ้าถ้าจะเล่าก็คงจะมากใช้เวลามากนะ นะ อย่างเช่น ธรรมิกะอุบาสกเนี่ยธรรมิกะอุบาสก เขาก็เป็นอุบาสก ผู้มีศีลโยมประพฤติอยู่ในศีลกินในธรรมตลอดเลยนะจนกระทั่งอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบปีนั่นแหละ พอป่วย ใกล้จะตายก็ยังคิดอยากฟังธรรมะนะโยมนะเพราะว่าเป็นบุคคลที่ยินดีในการฟังธรรมะคุ้นเคยอยู่กับวัดอยู่กับพระ นะ วันที่เขาป่วยใกล้จะตายก็อยากจะฟังธรรมะ ก็ให้ลูกไปนิมนต์ พระมาโยม นะไปนิมนต์พระมาพระก็มา สิบหกรูปโยมนะพระมาถึงสิบหกรูปนะ มานั่งล้อมเตียงนะ พระถามว่าอุบาสกอุบาสกอยากจะทำ อยากจะฟังธรรมะหมวดไหนล่ะ อุบาสกก็บอกว่าอยากจะฟัง สติปัฏฐานสูตรโยมเป็นสูตรที่ลึกซึ้ง เป็นธรรมะที่เป็นวิปัสสนาเลยนะ พระก็เริ่มสวดเอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาอะไรอย่างนี้นะ ก็สวดไป พอสวดไปเนี่ยท่านก็กำลังตั้งสติฟังธรรมะอยู่อย่างดีนะโยม เทวดาจากสวรรค์หกชั้นเนี่ยเอารถทิพย์ มารออยู่กลางอากาศเลยนะโยมมารออยู่กลางอากาศเลยท่านก็มองเห็นนะนะ ว่ารถทิพย์มารออยู่กลางอากาศเทวดาแต่ละ องค์ก็ต่างก็ กวักมือร้องเรียกท่านว่าอุบาสกอุบาสกท่านมาเกิด ที่สวรรค์ชั้นของเรานะท่านมาเกิดที่สวรรค์ชั้นของเรานะ ท่านก็มองเห็นโยม <laughs> เห็นคนเดียวนะ ลูกๆที่นั่งอยู่รอบๆก็ไม่เห็นนะแม้พระที่สวดอยู่ก็ไม่เห็นเพราะว่าเป็นนิมิตเฉพาะ บุคคลที่ใกล้จะตาย นิมิตอย่างนี้เป็นนิมิตที่ดีนะโยมนะเห็นสวรรค์เนี่ยเห็นนางฟ้าเห็นปราสาทเนี่ย ทีนี้อุบาสกเขาไม่อยาก เขากำลังจะฟังธรรมะอยู่โยมไม่อยากจะมีเสียงรบกวนว่า เดี๋ยวเทวดาก็มาร้องเรียกเนี่ยเราก็จะฟังธรรมะอยู่นี่ ท่านก็บอกหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อนนี้ คือพูดกับเทวดานะ แต่พระ ไม่รู้โยมเพราะว่าพระไม่เห็นเทวดา คิดว่าอุบาสกนี้บอกให้พระหยุดสวดนะ ท่านก็หยุดสวดเลยนะโยม พอหยุดสวดแล้วเนี่ย ก็เลยไม่อยากจะอยู่บอกโอ้ยอุตส่าห์นิมนต์เรามาเทศมาสวดแล้ว อุบาสกด้านมาห้ามมาให้พวกเราสวดบอกให้หยุดก่อนหยุดก่อน ไม่ต้องอยู่แล้วก็กลับวัดโยม พอกลับวัดนี่พวกลูกๆนะ มีลูกเยอะนะโยมนะลูกลูกชายเจ็ดลูกสาวเจ็ด ต่างก็ร้องห่มร้องไห้บอกโอ้ยพ่อเราเนี่ยเป็นคนมีศีลมีธรรมะ อยากจะฟังธรรมะอุตส่าห์ให้เราไปนิมนต์พระมาเนี่ย พอพระมาสวดแล้วเนี่ย พ่อกลับไม่มีสติเอาเสียเลยหลงสติ กลับมาห้ามพระไม่ให้สวดเนี่ยบอกว่าหยุดก่อนหยุดก่อนรอก่อนรอก่อนอย่างนี้ โอ้ยพ่อไม่มีสติเนี่ยก็สงสารพ่อนะกลัวพ่อจะไปสู่ที่ไม่ดีนะ อันนี้ลูกลูกลูกคิดว่าพ่อไม่มีสติหลงสติทำกาละโยมนะ อันนี้พอเสียงพระ เงียบไปนะอุบาสกก็เอะใจเอ๊ะทำไมพระเสียงเงียบพระไปไหนหมดเนี่ย ก็ถามลูกบอกพระกลับไปแล้ว ทำไมกลับล่ะ นะ ก็พ่อไปห้ามพระนะพ่อไปบอกว่าหยุดก่อนหยุดก่อนนี่แหละท่านก็บอกว่าไม่ใช่โอกาสที่จะสวดแล้วท่านก็กลับนะสิ แล้วพวกเธอร้องไห้ทำไมก็ร้องไห้เนี่ยสงสารพ่อ พ่อไม่มีสติเลยเนี่ยอุตส่าห์นิมนต์พระมาแล้วไม่ยอมฟัง พ่อก็บอกว่าลูกเอ้ยพ่อนี่มีสติดีนะที่พ่อพูดนะพ่อไม่ได้พูดกับพระเลยนะ เนี่ยพ่อพูดกับเทวดานู่นเทวดามาร้องเรียกพ่ออยู่บนอากาศนู่นนะ เนี่ยก็ชี้ให้ดูนะ คือมีสติดีนะโยมเนี่ยไม่ใช่ไม่มีสตินะ ท่านก็รู้ตัวว่าท่านมีสติอยู่นะ ก็พูดกับลูกรู้เรื่องอะโยมนะคนที่ไม่มีสตินี้จะจะฟัง คนเฝ้าไข้นี่ไม่รู้เรื่องนะ คนเฝ้าไข้คนดูใจก่อนตายพูดเรื่องนึงไอ้คนป่วยไข้จะตายก็ไม่ได้ยินพูดอีกเรื่องนึงลักษณะอย่างนี้เรียกว่าคนไม่มีสติหลงสติแต่อุบาสกนี่เขามีสติดีโยมพูดกับลูกรู้เรื่องเลย ไหนไหนลูกบอกไหนไหนไม่เห็นเลย อุบาสก ก็บอกว่าอ่ะ ลูกๆมีพวงมาลัย สำหรับพ่อบ้างไหมบอกมีไปเอามาเดี๋ยวพ่อจะเสี่ยงทาย ลูกๆอยากให้พ่อไปเกิดชั้นไหนล่ะเนี่ยก็พูดกันรู้เรื่องมีสตินะโยมนะคนมีศีลนะ อยากให้ไปเกิดชั้นดุสิตพ่อว่าชั้นดุสิตนะบัณฑิตเยอะพระโพธิสัตว์ก็อยู่ที่นั่น พระพุทธมารดาก็ดีพระพุทธบิดาก็ดีก็เกิดที่นั่น ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลูกเสี่ยง ทายเพื่อพ่อก็แล้วกัน นะถ้าพ่อ อ่า จะได้เกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตจริงอ่ะ เดี๋ยวพวงมาลัยนี้ก็จะ ไปแขวนอยู่ที่งอนรถที่มาจากสวรรค์ชั้นดุสิตแหละนะ ลูกๆก็เสี่ยงทายโยนขึ้นไปโยม ก็แขวนอยู่ที่งอนรถ ที่มาจากสวรรค์ชั้นดุสิตนะ หลายคนก็มองเห็นแต่ พวงมาลัยโยม แขวนอยู่กลางอากาศนะ ไม่เห็นรถเพราะว่าเป็นรถทิพย์โยม รถทิพย์นั้นเขาจะเนรมิตให้เห็นเฉพาะบุคคลที่เขาต้องการให้เห็นนะพวกเทวดา ไม่ไม่ได้ให้คนอื่นทั่วไปเห็นนะ คนอื่นก็เห็นแต่พวงมาลัยแขวนอยู่ กลางอากาศอุบาสกก็บอกว่าบอกว่านั่นแหละ พวงมาลัยแขวนอยู่ที่ ที่งอรถ ที่มาจากสวรรค์ชั้นดุสิตแล้ว นะเดี๋ยวพ่อจะไปเกิดที่สวรรค์ชั้นดุสิตนะสั่งเสียลูกอย่างดีโยม ไม่ได้ ไม่หลงสตินะโยมนะ ไม่ได้หลงสติเหมือนนายจุนทะข้าหมูที่โยมฟังมาเมื่อวันก่อนนะ อันนั้นหลงสติไม่รู้เรื่องเลยนะ ใครพูดอะไรก็ไม่ฟังอ่ะร้องครวญครางคลานไปอย่างเดียว แต่อุบาสกเนี่ยมีสติอย่างดีรู้ตัว บอกลูกถ้าลูกอยากจะไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตกับพ่อ ลูกก็ทำตามที่พ่อพาทำนะ คือให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ตามประเพณีตามข้อวัดที่พ่อพาทำมานี่แหละอย่าได้ล้มเลิก ก็สั่งเสียลูกแล้วก็ขาดใจโยมนะ พอท่านก็ป่วยหนักพอสมควรแล้วตอนนั้นนะนะ พอขาดใจหมดลมหายใจแล้ว ถือปฏิสนธิที่สวรรค์ ที่ที่งอนรถ ที่รถนะโยมที่รถที่มาจากสวรรค์ชั้นดุสิตเป็นเทพบุตรโยม ก็ไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิตเลย ทีนี้พระก็กลับวัด พระพุทธเจ้าก็ถามว่าอ้าวทำไมพวกเธอกลับมาไวนักล่ะ จะไม่ให้กลับได้ยังไง หม่อมฉันกำลังสวดอยู่ดีๆนะ อุบาสกกลับห้ามไม่ให้สวดก็ต้องกลับ พระพุทธองค์ ทรงรู้นะโยมว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น พระองค์ก็ได้ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อุบาสกนั่นไม่ได้พูดกับพวกเธอหรอกอ้าวพูดกับใคร ท่านก็รู้เรื่องทั้งหมดนะท่านก็เล่า บอกพระภิกษุทั้งหมดเลยว่าเทวดามา รับเขาให้เขาไปเกิดในสวรรค์แต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยอ้าวอย่างนั้นหรือ คือภิกษุไม่รู้โยม แล้วใครไปเกิดในที่ไหนล่ะ ภิกษุทูลถาม ตอนนี้อุบาสกไปเกิดที่สวรรค์ชั้นดุสิตแล้วเนี่ยโยม พุทธองค์ก็ทรงพยากรณ์นะ อันนี้ก็แสดงให้เห็นนะ บุคคลผู้ที่มีศีลน่ะ ไม่หลงทำกาละโยมอย่างอุบาสกนี้ไม่ไม่หลงทำกาละนะโยมนะ เห็นผู้ที่มีสติดี ทีนี้เมื่อไม่หลงทำกาละก็จะได้อานิสงส์ข้อห้าโดยปริยายเลยนะ ดูก่อนคหบดีทั้งหลาย ยังมีข้ออื่นอีกบุคคลผู้มีศีล ผู้ถึงพร้อมด้วยศีล ครั้นร่างกายแตกภายหลังมรณะ จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นี้เป็นอานิสงส์ข้อที่ห้าของความถึงพร้อมด้วยศีลของบุคคลผู้มีศีล เนี่ยเห็นไหมโยม ศีลนี่ทำให้ อย่างที่เราเคย ฟังพระท่านสรุปตอนที่เราสมาทานศีลนะสีเลนะ สุขติงยันตินะสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สีเลนะสุขติงยันติศีลทำให้เกิดในสุคติโลกสวรรค์ได้เนี่ย สุคติโลกสวรรค์รวมทั้งมนุษย์ด้วยนะแล้วก็ศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ บุคคลผู้มีศีลเนี่ย หาโภคทรัพย์ได้ง่ายเหมือนที่อาตมาได้พูดให้โยมฟัง ในตอนต้นแล้วก็ศีลยังเป็นบาทให้ถึงพระนิพพานอีกด้วย เนี่ยโยมเห็นอานิสงส์ของการรักษาศีลหรือยังเนี่ย ถ้าไม่เห็นอานิสงส์ของการรักษาศีล ก็ให้เห็นโทษ ของการละเมิดศีลก็แล้วกันโยม ที่จริงก็มีเรื่อง อานิสงส์ของการรักษาศีลหลายเรื่องนะอาตมาจะยกอีกสักเรื่องหนึ่งอย่างเช่นเรื่องของ เรื่องของโจรนะ เรื่องของโจรซึ่งเป็น อดีตชาติของพระ ของพระกลุ่มหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ ของ สามเณรสังกิจจะนะโยม ในอดีตชาติโน้นนะ พระภิกษุกลุ่มเนี้ยเคยเป็นโจรนะ เป็นโจรห้าร้อยว่างั้นเถอะโยมปล้นฆ่าเขาเนี่ยมานาน ทีนี้ครั้งหนึ่งก็มาปล้นที่บ้านเนี้ย พอปล้นที่บ้านนี้แล้ว ก็หนีหนีไปอยู่ป่าโยมหนีไปป่า พวกชาวบ้านเขาก็รวมตัวกันเป็นพวกกลุ่มใหญ่มากโยมติดตามพวกโจรกลุ่มนี้ไปนะ โจรห้าร้อยกลุ่มนี้แหละ โจรสู้ไม่ไหวโยมหนีไป ไปอยู่ป่าก็พอดีไปเจอพระ พระรูปนี้คืออดีตชาติของพระสังกิจจานี่แหละโยม อดีตชาติของสามเณรสังกิจจาเนี่ย ก็เข้าไปในสำนักของสามเณรเนี่ยของพระเนี่ย ก็กลัวมากโยมกลัวพวกชาวบ้านที่เขารวมตัวกันจะมาฆ่านะ พอ เข้ามาที่สำนักของพระท่านก็โจรก็บอกว่าขอท่านจงเป็นที่พึ่งให้กับพวกกระผมด้วย พวกชาวบ้านกำลังตามพวกกระผมมานี่เขาต้องฆ่าพวกกระผมแน่ๆเลย ทีนี้ พระท่านก็บอกว่าเออ ที่พึ่งอื่นยิ่งกว่าศีลไม่มีนะเนี่ย พวกท่านจงสมาทานศีล ให้สมาทานศีลทุกคนเลย สมาทานศีลห้า แล้วจงทำจิตให้มีเมตตา อย่าโกรธอย่าประทุษร้ายอย่าทำร้ายตอบ นะให้นึกถึงศีลอย่างเดียวแม้เขาจะฆ่าเรา ก็ก็อย่าโกรธอย่าอะไรเขาให้เขาฆ่าไป ศีลจะเป็นที่พึ่งของพวกท่าน โจรกลุ่มนี้ก็เชื่อพระโยม สมาทานศีลเสร็จแล้วก็นั่งอยู่แถวนั้น ชาวบ้านตามมาจับได้ก็ฆ่าทีละคนตีทีละคนฆ่า ฆ่าจนหมดห้าร้อยโยม เนี่ย โจรห้าร้อยเหล่านี้นะที่ระลึกถึงศีลตัวเองอะโยมที่มีศีลนะ อันนี้หมายถึงศีลที่เขามีความมั่นคงมากโยมไม่โกรธเลยนะ ไม่โกรธก่อนตายเนี่ยแม้การก่อนๆเขาอาจจะทำชั่วมาก็จริงนะ แต่ตอนใกล้ตายเนี่ยเขาสมาทานศีลเขามั่นคงในศีล นะแล้วก็มีพระให้กำลังใจอยู่เนี่ย ตายไปเนี่ยทุกคนตายไปเนี่ยไปเกิดในสวรรค์ทั้งหมดเลยโยม เนี่ยอานิสงส์ของการศีลนะการรักษาศีลเนี่ย พอตายจากสวรรค์แล้วกลับมาเกิด เป็น อุบาสกนี่แหละเป็นผู้ชายในเมืองเนี่ยแล้วก็ สุดท้ายก็ได้มาเป็นลูกศิษย์ของพระ ลูกศิษย์ของสามเณรสังกิจจะนี่นะ อาตมาเล่าให้ญาติโยมฟังย่อๆนะเรื่องว่าอานิสงส์ของการสมาทานศีลเนี่ย คือ เมื่อตายแล้วเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นี่นะ แต่ว่าตอนที่เขาเป็นโจรในชาตินั้นเขาก็มีความเห็นผิดสั่งสมซึ่งกรรมชั่วเอาไว้กรรมชั่วเหล่านี้ไม่หนีหายไปไหนนะโยมนะ เมื่อกรรมชั่วได้โอกาสกรรมชั่วเหล่านี้ก็จะมาคอย ให้เขาได้รับผลคือความทุกข์นะถ้ายังไม่ได้บรรลุอริยบุคคลนะชาติต่อไปก็ต้องเกิดในอบายภูมิได้ด้วยวิบากกรรมของการละเมิดศีลนะ นะโยมฟัง ตรงนี้โยมก็อาจจะมาคิดว่าโอ้อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวช่วงที่เรามีชีวิตอยู่นี่ละเมิดศีลได้เหมือนกับโจรกลุ่มนั้น ตอนใกล้ตายค่อยมาสมาทานศีลเอาอะไรเงี้ยอย่างนี้โยมคิดอย่างเงี้ยโยมคิดผิดเลยนะไม่ใช่ ไม่ได้เป็นอย่างนี้เพราะว่าการละเมิดศีลนั้นมันเป็นบาปเป็นกรรมที่จะ ตอบสนองเราแทบจะทุกเวลาเลยถ้าเขามีโอกาสเขาจะให้ผล แล้วก็ ชีวิตเราก็จะ ไม่ไม่เป็นชีวิตที่ดีงาม นะถ้าเป็นไปได้เราจะต้องรักษาศีลตั้งแต่วันนี้ อะไรที่พลาดไปแล้วเราอย่าไปทำอีกเริ่มรักษาศีล สมาทานศีล นะ อันนี้ ศีลก็ยังศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ศีลทำให้เกิดในสุคติแล้วก็ศีล ยังเป็นปัจจัยให้เข้าถึง พระนิพพานอยู่ ทีนี้พระผู้มีพระเจ้าก็ได้ตรัสต่อไปว่า อ่าครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรง อ่าทรงยังอุบาสกทั้งหลายชาวบ้านปาตลิคาม ให้เห็นแจ้งให้สมาทานให้อาถรรพ์ให้ร่าเริงด้วยธรรมีกถา ผ่านราตรีไปเป็นส่วนมากแล้วทรงส่งกลับด้วยพระดำรัสว่าดูก่อนคหบดีทั้งหลาย ราตรีผ่านไปมากแล้วแลบัดนี้ท่านทั้งหลายจงพิจารณา เห็นการสมควรเถิด อุบาสกทั้งหลายชาวบ้านปาตลีคามกราบทูลรับแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า แล้วพากันลุก จากที่นั่งถวายบังคม พระผู้มีพระภาคเจ้ากระทำประทักษิณ แล้วพากันกลับไป ครั้งนั้นแลเมื่ออุบาสกทั้งหลายชาวบ้านปาตลิคามกลับไปแล้วไม่นาน พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จเข้าศูนย์ยาคารนะคือกลับ ที่ประทับที่พักของพระพุทธองค์นะ จบโยมเรื่องของโทษของการละเมิดศีลและก็อานิสงส์ ของการรักษาศีลนะโยมก็ฟังได้สองวันนะโยมเนาะ เรื่องของศีลนี่โยมก็ฟังไปเรื่อยๆโยมก็ยังมีอีกเยอะมาก ยังไงเดี๋ยวอาตมาก็จะทยอยนำมาอ่านบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังในวันต่อไปวันนี้เวลาหมดลงแล้วอาตมาภาพพระปริญญา ปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบ แต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร